โอเค สวัสดีทุกคน ในวันนี้ Tapthai เนี่ยก็จะกลับมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 อีกครั้งเนาะ หลังจากที่ map นี้ Tapthai เนี่ยก็ไม่ได้เล่นมานาน โอเค ตอนนี้คือ Tapthai เนี่ยก็กลับมาอัดแล้วนะ โอเค Tapthai เนี่ยจะยังคงความกากไว้เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเล่นได้เปลี่ยนแปลงไปเนาะ โอเค มาดูกันเลยว่า Tapthai เนี่ยจะเล่นดีขึ้นไหม โอเค ไป เริ่มเกมแล้วเป็น map อะไรวะ มันชื่อว่า map อะไรแล้ววะ Mansion ใช่ไหม map นี้มันชื่อว่า Mansion เล่นไม่ได้เล่นนานจนลืมชื่อ map ไป เพื่อนอย่ามาเข้ามาใกล้ ฉันระแวง โอ้เบคอน เรามีสิทธิ์ตายเป็นคนแรกได้เพราะว่า เราเนี่ยแต่งตัวล่อตีนฆาตกรมากเลยนะ ยิ่งแต่งตัวรวยยิ่งล่อตีนฆาตกร ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราแต่งแบบ ไม่มีอะไรเราก็จะแบบนั่นอู้เห็นแล้วว่าใครเป็นไอหมวกดำๆอ่ะใส่หมวกแล้วเขาก็ใส่ทั้งตัวเขาเป็นโทนดำๆหมดเลยนะ เป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง นั่นเห็นเควียงมีมาแล้ว โอ้มาเร็วนี้
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีปืนนะแสดงว่า ไม่มีใครมีปืนที
นั่นฆาตกรไล่อยู่อ่ะ เดี๋ยวหาก่อนเลย ว่าใครเป็น sheriff sheriff น่าจะยังไม่รู้ตัวนะว่าใครเป็นฆาตกรเห็นไม่ยอมยิงสักทีนึง ป่านนี้คงยิงไปแล้วมั้งถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าใครเป็นฆาตกร นั่นอยู่ตรงนู้น เบคอนตายนะ เบคอนไม่ใช่ 3ศพนะ ใช่หรือเปล่า สักศพหนึ่งที่จะมีปืนสักศพ เฮ้ยเดี๋ยว ส่งคนที่เดินมานี่เขาไม่โดนฆ่าได้ไงอ่ะ ซึ่งมาจากฝั่งที่มีฆาตกรเว้ยโอ้ย ตรงนั้นมีปืนแน่เลยอ่ะ เห็นมันดูแคมๆนะ โอ้ผู้หญิง ไอชิบหาย นั่นอ่ะ มีปืนไหมสักที่ ไม่มี หรือว่ามีคนเก็บไปแล้ว เฮ้ย ไอหรือว่าไอคนที่แหลกๆนี่เป็น sheriff หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเขาก็แหลกเหมือนกัน ปกติแล้วเนี่ย sheriff เนี่ยก็จะแหลกเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็น sheriff ไม่ใช่แค่ murder ที่แหลก แต่ sheriff ก็แหลกด้วย นั่น ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่นะ เฮ้ย หรือว่าอย่าบอกว่าเป็น teamer กับเป็นคนที่แหลกเนี่ย ใช่ไหม teamer เป็นคนที่แหลกหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ยอมยิง ฆ่ากันไหมอ่ะ ใช่ ไม่ฆ่ากัน teamer กันชัวร์ มาถึงก็เจอ teamer เลยเหรอ จะหลอกล่อแกฆ่าเมียของแก teamer เว้ย
ดัก ไอ้เมียน้อยมันนี่แม่ง
อ๋อไม่ใช่ วัดแล้วใครเป็น sheriff เน่าได้ยินเสียงปืนแล้วแต่ไม่ทันแล้วไหมถ้าจะไปเก็บ นั่นไอ sheriff เบอร์บ้าเวอร์ไม่ยอมยิง ตั้งแต่แรกอะนะ ยิงอะไรป่านี้อะ นานเหรียญก็เก็บไม่ทันแล้ว sheriff คือคนนี้นะคือเหมือนกับว่าคนนี้อ่ะเป็น sheriff เว้ยแล้วคือถ้าไฟอ่ะไม่เห็นหน้าเลยต้องไปคิดว่าเขาน่าจะดักเชอเขาน่าจะดักฆาตกรตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่ออกไปไหนเลยอ่ะคือแบบเหมือนกลัวค่ะคือแบบ คือกลัวอะไรขนาดนั้นคะแค่ murder โดน murder ฆ่าไม่มี jump scare ไม่มีเสียงค่ะไม่มีเสียงอะแต่ว่าเสียงอาจจะดังหน่อยแต่ว่าไม่มี jump scare แน่นอนค่ะตายก็แค่ตายอะมะ อ่ะเกมที่สองละ เกมที่สองยังคงเป็น innocent แล้วไฟจะเล่าอะไรฟังนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งไว้ที่ไฟอ่ะ what the fuck มากก็คือถ้าไฟอ่ะเป็น sheriff สี่ตาติดเลยอ่ะ เกือบงงมากแล้วคือแต่ละตาคนมันก็เยอะนะในเซิร์ฟเวอร์นั้นอ่ะคนประมาณแบบเกือบ10คนได้แต่คือถ้าไฟอ่ะเล่นเป็น sheriff สี่ตาติดกันเนาะโอ้ บ้าบอพากันแล้วนั่นน่ะเฮ้ยคนนี้หรือเปล่าวะ เอ้ายิงกันแล้ว ใครอะอยากรู้ อ๋อ คนนี้นี่เองเขาแหลกเบอร์ อ๋อน่าสงสารนะคนที่แหลกอ่ะ ชื่อเดียน เอ๊ะไดอัน นี่มันชื่อผู้ชาย ชื่อเดียนนั่นแหละถูกแล้ว มาสู่เกมที่สาม เกมที่สามยังคงเป็น innocent โอ้ นั่นเบคอนอย่า พระภัยนี่มีสิทธิ์ตายเป็นคนแรกสูงมากเพราะว่าแต่งตัวแบบนี้คือแบบ มีโอกาสตายเป็นคนแรก ถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวแบบ ฟรีๆนะไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อะไรตายเมื่อกี้ ได้ยินเสียงอู หรือว่าตายตรงนั้นหรือเปล่าตรงที่มันเป็นอะไรวะ ห้องที่มันเป็นห้องทดลองอ่ะเอ้ยไอเซอร์แดงนี่แม่ง sus ค่ะเพราะว่ามันพยายามตามฉันมา อันไอ้นี่ก็ไม่ต่าง เกมอย่างเงียบดิ เกมเงียบนี่แบบไม่รู้นะว่า ฆาตกรเขาจะเผยตัวเมื่อไหร่ หรือไม่แน่ก็จะเป็นนินจาจริงก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนตายเอ้าตายไปสองนะ เสียงอู หรือเขา reset
รีเซ็ตไหมอ่ะ
ถ้านินจานี่แบบมันดูเงียบๆเนาะ ระหว่างนี้เราเก็บเหรียญไปก่อนแล้วกัน นี่คือ จะแบบไปครึ่งทางของเกมนะ ยังไม่ได้ยินอะไรที่แบบ มาในนั้นเลยอะ ยังไม่เจอเบาะแสที่เหมือนจะว่าจะเกิดการฆาตกรรมแล้ว เปล่าไม่ใช่อ่ะ ฮ่าฮ่าตอนนี้ โอ้ เกมเงียบ นั่นตรงนี้สัญญาณเตือน แต่เชื่อว่าสัญญาณเตือนที่มันโผล่มาน่าจะเป็นคนไปกดตรงนั้นมากกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับ murder เกมนี้ไฟลองกลับมาเล่นดูนะแล้วไฟรู้สึกว่ามัน lag มากเลยอะเกมนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน lag เกือบทุกเกมอะ ถ้าไฟจะเล่าอะไรฟังนะที่ถ้าไฟอะไม่รู้จะอัดอะไรตอนแรกกลับว่าจัดเดอะมิมิก็แหละแต่พอถ้าไฟอัดเดอะมิมิก็นั่นแหละคือมัน lag เลยอะ คือไม่รู้ดิปกติคือเป็นธรรมดานะที่เกิดว่าเราจะอัดเฮ้ย ไฟมันช็อตนี่หว่า หืม นั่นเสื้อแดงใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไอไอซ์ เนี่ย มันใช้มีดน้ำแข็งค่ะ แต่ว่ามาแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วไหมอะ รู้กันหมดแล้วว่าใครเป็น ที่สำคัญ sheriff ก็ไม่รู้อยู่ไหน นานตานี้แล้วก็ฟรีๆไปเนาะ ด้านล่างไม่รู้กี่ศพอะ ศพว่าครึ่งมาจากการทดลองที่มันผิดพลาด เกมที่เท่าไหร่แล้ววะไม่ได้นับ อันนี้ innocent เหมือนเดิม ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นแต่ innocent แต่ละตาคือแบบไม่ได้เป็นฮีโร่นะไม่ได้จูฆาตกรด้วยเกมเงียบมาก เกมแรกอาจจะเป็นน้ำขึ้นมาหน่อยแต่พอเกม2เกม3เกม4แล้วแหละโอ้ยอยู่ตรงนี้คนเยอะมากเลยอ่ะเบคอนเป็นหรือเปล่า ตรงนี้ระวังนะ ที่รับตาคนโดนฆ่าเป็นคนแรกได้ อุ้ยเดี๋ยวไอหมวกม่วงไอหมวกม่วงซัส ตายไปสองแล้วนะนายอ่ะใครเป็นอ่ะ เฮ้ยหรือว่านายไม่อ่ะ ตายไปหลายศพแล้วนะเมื่อกี้เฮ้ยนี่เปล่า มันพยายามเข้ามาใกล้ๆตะไคร้ เดี๋ยว นินจาแน่เลยอ่ะ นินจาแน่มันไม่มีเหตุผลเลยที่คนมันจะตาย สองคนตรงนั้น ใครอ่ะดูแป๊บ ใช่เบคอน โอ้ ตอนแรกนี่ก็ เราก็อาจจะตายคนแรกนะ
แล้วแม่งก็แหลกด้วย
จะไปเอาปืนได้ไหมมันเค็มแน่เลยอ่ะเห็นผู้หญิงนั้นมันดักอยู่ตรงนั้นอ่ะ เค็มใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวจะพยายามดูลาดเราให้เธอแล้วกันนะ วิ่งมาทางนี้
ทำอะไรสักอย่างหน่อยผู้หญิง เดี๋ยว นี่ไงปืน กูแหลกด้วย โอ้ อย่าแหลกค่ะสาวบีได้โปรด มาแล้วมาแล้ว <laughs> ฉันแหลก นั่นตายไปเลย <laughs> โอ้ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไฟก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กับกดติดตาม ให้ไฟน้องสำหรับคลิปนี้อีกเพียงเท่านี้แหละ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow